ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะเพาะเมล็ดพันธุ์ดอกของเรานะครับ เราจะทางสำนักงานงานสวนและสนามของสำนักงานหอพักเราจะใช้เป็นแบบสองแบบนะครับ แบบตะกร้า และก็แบบฟักหลุมหรือถาดหลุมนะครับสำหรับแบบตะกร้านี้เราจะใช้เพาะเมล็ดที่มันเม็ดเล็กๆนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แบบโรยแต่สำหรับแบบหลุม เราจะใช้กับเมล็ดที่มันเม็ดที่มันใหญ่พอที่เราจะจับได้นะครับ เพื่อมันจะง่ายสำหรับใช้เพาะในแบบหลุมนะครับ แล้ววิธีการ วิธีการทำนะครับ เราก็สำหรับเป็นแบบตะกร้า เราจะใช้พลาสติกนะครับ เป็นสีดำเราจะตัดให้พอประมาณกับก้นตะกร้านะครับ อาจจะขึ้นมาจากก้นตะกร้านิดหนึ่ง เจาะรูให้เรียบร้อยเพื่อที่เราจะได้ระบายน้ำนะครับ ตรงนี้เราก็จะปูพื้น ก่อนที่เราจะเอาวัสดุเพาะลงนะครับ วัสดุเพาะของเรานี้จะเป็นบางคนอาจจะเรียกดินเพาะ บางคนก็เรียกมีเดียเพาะ บางที่ก็เรียกพิสมอสนะฮะ เรียกต่างๆกันไป ขย่ำขย่ำให้มันละเอียดนะครับ อตอนนี้เราจะทำให้ดูขั้นตอนการวางวัสดุเพาะลงในตะกร้านะครับ เราจะวางไว้พอประมาณสูงขึ้นมาประมาณสัก นิ้วหรือนิ้วครึ่ง ปาดหน้าอุปกรณ์เพาะหรือมีเดียเพาะของเราให้เรียบนะครับ ถ้าเราทำปาดหน้าให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเพาะ เราจะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ชุ่มพอสมควรไม่แฉะมากจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ใช้เมล็ดโรยไปที่หน้าลงในอุปกรณ์ของเราเป็นประเภทตะกร้าเนี่ยนะครับ บางเมล็ดเราก็จะใช้วัสดุเพาะของเราหรือดินเพาะของเราเนี่ยครับกลบ แต่บางประเภทเราก็ไม่กลบสำหรับเม็ดเล็กๆเราก็อาจจะไม่กลบนะครับ